ครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ทุกท่านนะครับ หลังจากที่บอสบิ๊กนะครับ เพิ่นไปซื้อบ้านนะครับ อยู่ปทุมนะครับ แล้วลาวก็บอกว่าเดินทางไปหาลูกเนี่ยง่ายสะดวกมากๆ เลยนะครับ แล้วก็เอาไว้ให้เวลามาทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ภาคกลาง อยู่กรุงเทพฯ เนี่ย น้องๆ ในค่ายเนี่ยจะได้มาพักสะดวกดี ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับ ในส่วนของ FC ทางฝั่งของหมอลำสาวครับพี่น้องนะครับ ก็คือทางฝั่งของแพรวพราวนะครับ เพิ่นก็บอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยมาซื้อบ้านนะครับ ใกล้กับอดีตภรรยาเนี่ย คิดถึงแพรวพราวตินะครับ คือมาซื้ออยู่ใกล้แท้ อ้างว่าคิดถึงลูก อ้างว่าซื้อไว้ให้ทีมงานมาพักเนี่ย มันบ่แม่นดอก ป๊าด พี่น้องนะครับ ล่าสุด FC คนนี้ก็บอกแบบซี้นะครับ บอกว่าจริงๆ แต่ตอนนี้ยิ่งกระเถิบเข้ามาใกล้เขาอีก ซื้อบ้านอยู่ใกล้เขา มาซื้อบ้านเพื่อมาสอดแนมเขา ใจหนึ่งก็อยากกลับคืนดีแพรวพราวติ โอ้ย แพรวพราวเนี่ยเขาไปไกลแล้ว เขาบ่คืนดีเจ้าดอก ป๊าด พี่น้องนะครับ FC ท่านนี้ก็ยังบอกอีกว่า นี่คือบทเรียนราคาแพงเด้อ คิดเอาดีๆ เจ้าเนี่ยถิ่มเขาเอง เขาสิคืนดีกับเจ้าหลายหั้นละ อย่าปากดีหลาย ป๊าด พี่น้อง แล้วก็บอกอีกว่า ลูกเนี่ยจำหน้าเจ้าบ่ได้ดอก ลูกเลิกพ่อเนี่ยก็ไปบังคับลูกเอิ้น ป๊าด พี่น้องนะครับ บอกมาแบบซี้เลยนะครับ พี่น้องนะครับ บอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยคิดถึงอดีตภรรยานะครับ อยากเข้าไปอยู่ใกล้ ก็เลยซื้อบ้านอยู่นั่น ป๊าด พี่น้องนะครับ อันนี้ก็งงกับว่า FC คนนี้คิดได้ยังไงนะครับ ล่าสุดเลดี้พรทิพย์เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็บ่ทนนะครับ เพิ่นก็ฟาดกลับ เอามาแปะแบบซี้นะครับ ใส่แคปชั่นว่า นิ่งมโนมากนะครับ ก็คือว่าติ่งนะครับ ติ่งมโนมากนะครับ ก็คือว่ามโนไปว่าบอสบิ๊กคิดถึงอดีตภรรยานะครับ อยากกลับไปคืนดี อยู่ใกล้ก็สอดแนมเบิ่งเขาติ ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ โอ้ย อันนี้ก็บ่แน่ใจว่าลาวเนี่ยพิมพ์จงใจจะพิมพ์ปั่นหรือเปล่า หรือว่าคิดแบบนี้จริง ๆ หรือไม่ อันนี้ก็บ่แน่ใจครับพี่น้องนะครับ เลดี้ก็ฟาดกลับนะครับ ให้ลืมตาอ้าปากให้เบิ่งความเป็นจริงแน่ ประมาณนี้ครับ อย่ามีแต่เดามโนหลายนะครับ ผู้ใดคิดถึงนางนะครับ แล้วก็บอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยเขาไปไกลแล้ว เขาสิคิดถึงหยัง เขาย้ายไปอยู่นั่น เขาคิดถึงลูกนะครับ อยากให้ลูกเนี่ยมาเล่นนำเขา จะได้ติดต่อกันง่ายแค่นั้นเอง ประมาณนี้ครับพี่น้อง เลดี้พรทิพย์ก็บอกประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ แล้วก็ FC ทางฝั่งของ โตเกียวมิวสิค ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ขำนะครับพี่น้องนะครับ บางคนก็หัวเราะนะครับว่า โอ้ย เพิ่งตื่นติยาย บางคนก็บอกว่าเจ้าก็คิดได้เนาะนะครับ บางท่านก็บอกว่าจักไผแล้วคิดถึงกันนะครับ เปิ้นฟังนั่นติคิดถึงเขา อยากได้เขา เงินก็เอาไปคนเดียว ป๊าด พี่น้อง บางคนก็บอกว่า โอ้ย ติ่ง ปสด. นะครับ ป๊าด พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หลังจากที่เกิดคอมเมนต์นี้มา เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็เพจข่าวต่างๆ เพิ่นเอาไปลงครับพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นบ่ได้คิดฮอด แล้วก็บ่ได้อยากกลับไปดอกพี่น้องนะครับ ที่ลาวซื้อบ้านเนี่ย ลาวก็อยากไปอยู่ใกล้ลูกลาว ไปหาลูกลาวประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ แล้วก็ยามเวลามาทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ย สิได้พัก สิได้อาศัย มันก็สิได้ง่าย บ่ต้องไปเช่าโรงแรม หาที่พักประมาณนี้ ถ้ามีบ้านของเจ้าของเนี่ย ก็สิดีนะครับ ลาวก็คิดแบบซี้ล่ะพี่น้องนะครับ ว่า โอ้ย เอา หนุ่มอ๋องได้ข่าวสารมาบอกมาเล่าเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวจะมีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ